ตอนนั้นปลูกอยู่แค่ประมาณสองกล่อง เหมือนได้อยู่กับธรรมชาติ เป็นงานอดิเรกไปในตัว สามารถหาเงินได้ด้วย เติ้ลนะครับ วิภูเกาะบาง ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของฟาร์มผักบ้านน้องอีฟครับผม
มันมายังไงครับไอ้สวนผักบ้านน้องอีฟเนี่ย
ส่วนผักบ้านน้องอีฟก็คือตอนแรกผมทำเป็นอาชีพหลักเป็นวิศวกรโยธาเนาะผมมองหาว่าผมอยากมีรายได้เสริม ผมจะหารายได้เสริมจากตรงไหนได้บ้าง คุณพ่อเขาปลูกผักไฮโดรโปนิกก็คือเขาเริ่มปลูกจากที่บ้านเขาอะครับเฮ้ยถ้าเราลองเอามาทำดูเอามาลงโซเชียลเอามาแบบลองทำให้มันดูสวยๆคนอาจจะชอบแล้วก็อาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาได้ ผมก็เลยบอกพ่อว่าพ่อลองสอนเติ้ลปลูกหน่อยได้ไหมอยากลองปลูกอะเพราะว่าอยากลองหารายได้เสริม ตอนนั้นปลูกอยู่แค่ประมาณสองกล่องอยู่หลังบ้านครับปลูกล็อตแรกก็ยังไม่สวยเท่าไหร่พอเริ่มล็อตสองล็อตสามไปเนี่ยเริ่มสวยก็ยังไม่ได้ขายครับก็ลองเอามาทานเองก่อนทำสลัดด้วยทำอะไรด้วยประกอบกับถ่ายรูปเก็บไว้พอปลูกสองกล่องมันเริ่มไม่พอแล้วมันน้อยก็ค่อยๆขยายขยายจนเต็มหลังบ้านครับพอหน้าหนาวนะครับแดดมันจะไม่เข้าแล้วหลังบ้านมันจะย้ายมาหน้าบ้านแทนผมก็เลยเฮ้ยขอลองเอามาไว้หน้าบ้านดูนะจะลองทำให้มันดูสวยจากนั้นก็เลยค่อยๆย้ายออกมาคนเข้าใจว่าปลูกผักเนี่ยจริงๆมันอาจจะดูเลอะเทอะเลอะเทะแบบว่าเป็นฟาร์มผักอ่ะมีดินมีอะไรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราสามารถปลูกให้มันดูสะอาดดูสวยได้อย่างหน้าบ้านผมเลยก็คือไม่ได้ไม่ได้รกไม่ได้เลอะเทอะแถมยังดูเข้ากับตัวบ้านอีกด้วยทำไปทำมาอยากเริ่มลองลงขายดูแล้วอย่างแรกเลยคือลงขายในกลุ่มหมู่บ้านก็คือผลตอบรับดีครับคนต้องการเยอะผมก็เลยเริ่มลงโซเชียลลงคลิปแรกเป็นคลิปทำสลัดคนดูก็หลักแสน แล้วจากนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนจากสลัดมา present แปลงผักหน้าบ้านเราถ่ายให้แบบดูสวยที่สุด แล้วจากนั้นก็เริ่มลงคลิปผักหน้าบ้าน คนดูน่าจะประมาณตอนนั้นสองล้านประมาณสองล้านคนได้ครับ หลังจากที่ผมได้ลองปลูกแล้วอ่ะมันก็รู้สึกชอบ เหมือนได้อยู่กับธรรมชาติได้ห่างจากโทรศัพท์ห่างจากโซเชียลอะไรบ้างมาแบบมาปลูกผักอยู่ที่บ้านทำกิจกรรมร่วมกับพ่อทำกิจกรรมร่วมกับแฟนช่วยกันทำมันก็เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวเหมือนกันครับมันก็เหมือนเป็นงานอดิเรกไปในตัวและสามารถหาเงินได้ด้วย
มี plan หรือมีความฝันอื่นที่ยังอยากทำเกี่ยวกับการปลูกผักไหม
มีครับตอนอายุเยอะๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะมีฟาร์มสักไร่สองไร่แล้วก็เปิดเป็นคาเฟ่ไปด้วยให้คนได้มาถ่ายรูปส่วนตัวก็มีน้องชายเป็นเชฟอยู่แล้วเขาก็ทำอาหารทำอะไรพวกนี้ได้สบายอยู่แล้วครับก็จริงๆไม่ได้อยากจะทำงานประจำไปตลอดชีวิตอยากจะออกมาทำอาชีพของตัวเองธุรกิจของตัวเองนะครับผมได้ไปเห็นฟาร์มหนึ่งที่ผมอยากจะทำได้แบบเขาก็คือฟาร์มพิล่าฟาร์มสตูดิโอครับเราก็ชอบสไตล์อาจจะมาปรับแต่งให้มันเข้ากับฟาร์มของเรา ผมก็เข้าใจว่าถ้าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะ ธกสเขามีสินเชื่อสีเขียวที่สามารถที่จะช่วยผลักดันผมให้ไปถึงจุดนั้นได้ นอกจากเกษตรกรรายใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยครับผมก็คิดว่าเกษตรกรรายเล็กๆแบบผมเนี่ยก็น่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเช่นกันครับ
พอปลูกมาแล้วมันเติบโตขึ้นเนี่ยวันนี้เราได้อะไรจากการแค่จะหารายได้เสริมตอนแรก
ผมสามารถทำให้คนเนี่ยเขามีอาชีพได้ บางคนคือเขาอาจจะเป็นแบบโรคร้ายเป็นมะเร็ง เขาบอกว่าตั้งแต่เขาได้มาปลูกผักทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตมีความสุขมากที่ได้แบบตื่นเช้ามาได้อยู่กับผักได้เก็บผักที่ตัวเองปลูก คือผมรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจกับพวกเขาแล้วก็ดีใจกับตัวเองมากๆเลยครับ จากที่แบบคนไม่เคยปลูกอะไรเลย ลองปลูกจากสองกล่องสามกล่อง และไม่ได้เพียงแค่ปลูกแค่ของตัวเอง ยังสามารถที่จะสอนคนอื่นเขาปลูกสร้างอาชีพของเขาได้ คือผมว่ามันมาไกลมากจริงๆครับ